ตัวอัตราการได้การ์ดเพชรมันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้ามึงออกคาบาวไม่ให้กูนะกูจะโมโหมึงมากเลย นอกจากจะได้การ์ดเพชรมึงยังได้เกียร์ของมึงอีกอะเนี่ยลงได้การ์ดเพชรหรอก นั่นไง โอ้โห แม่งเอ้ย กูว่าแล้วไอดีกูมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับไอตัวนี้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อ่ากลับกันมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ วันนี้นะครับคลิปพิเศษ ขณะนี้นะครับ เวลาเที่ยงคืน สิบสองมาดูครับมันมีอะไรมานะ มีแพ็ค เอ็ม เค สิบเอ็ด ที่พี่บอกมาขายแล้ว แพ็คละเจ็ดร้อยห้าสิบโซ ก็นี่นะครับ ไอ้กิ้งก่าคลาสสิกเล็บไทยเนี่ย ไอคลิปที่พี่ลงไปนะครับ ตอนเนี้ยมันก็ได้มีแพ็คมาแบบใช้เงินจริงซื้อแล้วนะ อีกไม่นานครับ พี่คาดเดาว่าไอตัวเนี้ยอาจจะมาปล่อยขายในแพ็คคลาสสิกแบบใช้โซนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย โซนะ ถ้าเกิดพี่สุ่มทีพี่ง่อยเลยเนี่ย ดูที่มีอะไรบ้าง อือหือเกลือทั้งนั้น โอเคครับสำหรับรอบนี้นะครับ พี่จะสุ่มทีละอันนะ เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ พี่สุ่มรวดเดียวหมดนะ มันก็เลยให้การ์ดทองพี่ยับยับเลย รอบนี้นะครับ พี่จะสุ่มทีละแพ็คนะ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ แพ็คแรกของเราเสียไปแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ โห เห็นโซที่หายไปทีละเจ็ดร้อยห้าสิบ คิดแล้วก็เสียใจนะ แทนที่จะหาแพ็คที่แบบ มันลดราคาแล้วค่อยมาซื้อนะครับ อันนี้คือแพ็คเต็มเลยอะราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ โซอะ ค่อนข้างจะเสียดายเลยนะครับ แต่มันให้เวลาซื้อแค่วันเดียวเองเนาะ คนที่มีโซน้อยนะครับ ก็แทบจะโอกาสน้อยแหละที่จะได้นะครับ ผมแบบแพ็คสี่ร้อย ห้าร้อย ก่อนหน้านี้คือจบเลยนะ โอเคครับ มาดูการ์ดใบแรกเลยนะว่าเราจะได้อะไร เราจะได้แฟนน้องเชงหรือเปล่า ตึ๊บ นั่นไงเกลือมาแต่ไกลเลยมึง โอ้ก็ยังดีอยู่ครับ ได้เกียร์ของเชงซุงนะ อ่า ดีดีอันนี้ได้อยู่ แต่ที่จริงกูไปเสียเงินแค่สามหมื่นกูก็มีโอกาสได้แล้วไหมโอเคครับสำหรับแพ็คแรกนะมันก็ง่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างน้อยก็ขอเชงซุงได้ไหมได้เกียร์เชงซุงมาแล้วอ่ะ ก็ขอเชงซุงแล้วกัน แต่ไม่เอาคาบาวนะ เกลียดคาบาว มาแล้วนะครับ แพ็คที่สองของเราตอนนี้ มีคนมาถามพี่นะครับว่าสูตรพี่มันใช้ได้ไหม แค่เราปล่อยตัวละครแบบไม่ใช่ดิ ปล่อยแพ็คทิ้งไว้นานๆเงี้ย มันจะได้จริงเหรอพี่ อ่ะมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับ เอาที่จริงพี่คิดว่าพี่จะไม่มีโอกาสได้การ์ดเพชรเลยนะ เพราะว่าพี่เพิ่งได้การ์ดเพชรจากด่านที่หนึ่งร้อยไปเนาะ พี่ก็อาจจะได้การ์ดทองยับยับเลยนะ ย้ำเลยว่าสิบแพ็ครวดเนี่ยพี่จะได้การ์ดทองนะครับ นั่นไง ตายอีกแล้ว ได้สองแพ็คพี่ก็เป็นโรคไตแล้ว แพ็คที่สามไม่ใช่กูต้องนอนโรงพยาบาลแล้วเหรอวะเนี่ย เคมันมาแล้วก็ตอนนี้ แพ็คที่สาม ขอเชงซุงได้ไหม เชงซุงอะอยากได้เชงซุงอะต้องใช้แผนเว้ย ที่จริงผู้พัฒนามันหลอกเรานะครับ เนี่ยมันทำให้เราใช้โซหมดเว้ย แล้วมันก็แบบรอบหน้ามันจะเอาแพ็คดีๆมาขายอะดูดิแม่งให้การ์ดทองแล้ว โอกาสได้การ์ดทองแม่งเยอะกว่าการ์ดการ์ดเพชรอีกดูอัตราการได้การ์ดเพชรมันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้ามึงออกคาบาวไม่ให้กูนะ กูจะโมโหมึงมากเลย ตอนนี้นะครับแพ็คที่สี่ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ พี่ว่าไม่เกี่ยวหรอกแม่งสุ่มสิบแพ็คทีเดียวแล้วเปิดทีละอันนี่แม่งก็กูคงได้การ์ดทองเหมือนกันแหละ โอ้ได้ไรเดนนะครับ แล้วก็ได้เกียร์ของเชงซุงด้วย อันนี้ถือว่าดีไหม ก็ อย่างน้อยก็ได้การ์ดเพชรเนาะ เอาดีก็ได้นะครับ แต่ว่าไรเดนนี่แม่งเป็นตัวแพ็คสามร้อยอ่ะ ถือว่าไม่คุ้มแล้วกัน เออ กูเปลี่ยนละแม่งไม่ดี ตอนนี้นะครับก็ถึงแพ็คที่ห้ากันแล้ว โซพี่ก็ลดไปเหลืออยู่ที่ หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ โอ้แม่งเอ้ยจนเลยกู เปิดเลยก็แล้วกัน นั่นไง ขอไพโรแมนเซอร์ไม่ได้เหรอถ้าจะได้ไอตัวเนี้ย อีกห้าครั้งนะครับอ่ะสรุปมันสุ่มได้สิบเอ็ดครั้งเหรอวะ เหลือ limit อยู่ห้าครั้งแปลว่าต่อไปเราก็สุ่มได้ห้าครั้งสินะโอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะแพ็คที่หกหรือว่าเจ็ดนี่แหละ พี่แบบสุ่มทีนี่เหมือนไม่มีดวงเลยวะแม่งได้แต่การ์ดการ์ดการ์ดทองมา การ์ดเพชรที่ได้แม่งก็เป็นตัวกระโปกมาก ตัวละสามร้อยเจ็ดสิบห้าเงี้ยกูไปสุ่มแพ็คโน้นก็ยังได้กว่าเลยเนี่ย อย่างน้อยสุ่มแพ็คนี้อยากได้ตัวละครแบบไอ้พวกเชงซุงตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรงี้ ไม่ใช่ตัวกระโปกอ่ะ โหดีโวร่าไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกแล้ว นี่มึงยังมาอีกเหรอเนี่ยเกียร์ของไอ้เนี่ยคาบาวอ่ะนอกจากจะได้การ์ดเพชรมึงยังได้เกียร์ของมึงอีกเหรอเนี่ยโอเคครับตอนนี้พี่ก็จำไม่ได้แล้วนะมันแพ็คที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารอบนี้คือพี่ก็มาสุ่มและเอามาดูกันนะครับว่ามันจะได้อะไรนะแพ็คเนี้ยพี่หวังว่าอยากจะได้ตัวละครในหน้าปกสามตัวนะคือถ้ามันได้ไอ้ตัวในหน้าปกสามตัวนะถือว่าถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เรียบร้อยมันมาอีกแล้ว เกียร์ของคาบาวโอ้พี่เหลือหมื่นห้านะครับโอ้โหพี่คงจะเหลือโซสักหมื่นสามได้เนาะหมดเนี่ย เป็นโรคไตจัดๆเลยโอเคครับแล้วนี่ก็คือแพ็คต่อมาแล้วนะมันน่าจะเหลือประมาณสักสองสามแพ็คสุดท้ายนะครับ อีกสองสามแพ็คสุดท้ายเราจะได้การ์ดเพชรในหน้าปกหรือเปล่าอัตราการได้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จะออกหรือเปล่า นี่ก็ต้องมาลุ้นกันเลยเชื่อไงกูก็ได้การ์ดทองแล้วไม่มีดวงได้การ์ดเพชรหรอก นั่นไงโอ้โหแม่งเอ้ยกูว่าแล้วไอดีกูมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับไอตัวนี้นี่ก็เป็นแพ็ครองสุดท้ายนะครับแพ็คนี้เสร็จก็เหลือแพ็คหนึ่งเนาะโอ้พี่ก็แบบโอ้โหแม่งเหลือหมื่นสองอ่ะคือเกลี้ยงจริงๆอ่ะหมดตูดอ่ะตูดต้องเก็บโซยาวเนี่ยสักสองเดือนนะครับแต่พี่ก็ได้สองหมื่นเหมือนเดิมนะการ์ดเพชรได้ไหมการ์ดเพชรอ่ะ โอ้ก็ดีอยู่แต่ว่าไม่ได้อยากได้ตัวนี้อยากได้นั่นไอ้นูปอะไอ้กากอะแล้วก็แพ็คสุดท้ายของเรานะครับโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบนะดูนะครับว่าโซของพี่นะจะเหลือเท่าไหร่หมดไปแล้วเรียบร้อยอย่างน้อยนี่ก็แพ็คสุดท้ายนะครับขอแบบถุงได้ไหมขอเชงซุงอะอยากได้เชงซุงอะเชงซุงอะ <laughs> จะมีโอกาสได้เชงซุงไหมไม่มีหรอกได้การ์ดเพชรกูว่าแปลกแล้วไม่มีทางนั่นไงกูบอกแล้วมึงยังมาอีกเนี่ยฮะเกียร์ของคาบาวเนี่ยแม่งตามหลอกหลอนกูจังวะโอ้การ์ดทองแล้วนั่นไงกูว่าแล้วมันชอบให้การ์ดซ้ำกูเนี่ยไม่ว่าเปิดแพ็คนี้ที่ไรมันจะได้แต่ตัวเนี้ยตลอดเลยโหดูได้เกียร์มันด้วยนอกจากได้ตัวมันยังได้เกียร์มันอีกโอเคครับมันก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปวันนี้คลิปพิเศษจริงๆเลยได้แต่ตัวขี้กากทั้งนั้นแม่งคาบาวออกด้วยกูว่าแล้วไอดีกูนี่มันต้องมีอะไรกับคาบาวแน่ๆเลยโอเคครับเป็นไงบ้างครับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับรอบหน้านะครับเรามาคอยดูกันนะว่าเราจะมาทำคลิปอะไรกันครับจะไลฟ์สดหรือว่าจะทำคลิปอะไรก็คอยดูกันนะครับ นั่นไงกูว่าแล้วมันชอบให้การ์ดซ้ำกู